ฉันเล่นจึงเป็นฉัน โรงเล่นอยากให้เด็กๆเข้าถึงพื้นที่เล่นภายใน สิบห้า นาที เด็กและครอบครัวมีพื้นที่ปลอดภัยใกล้บ้าน ได้มาเล่นมาทำกิจกรรมด้วยกัน เพราะการเล่นสำคัญต่อการเติบโต พวกเขาจะเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น ได้บ่มเพาะคุณลักษณะเชิงบวก วินัยเชิงบวกผ่านการเล่น เด็กที่เล่นมากๆ สามารถปรับตัวยืดหยุ่น ยอมรับความหลากหลาย เข้าใจกติกาสังคม มากกว่าเด็กที่ขาดการเล่น
การเล่นคือการแสดงออกถึงพัฒนาการของมนุษย์ในวัยเด็กที่สูงสุด เป็นการแสดงออกอย่างอิสระถึงสิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณของเด็ก แต่เด็กๆขาดการเล่น ไม่รู้ว่าต้องเล่น เล่นไม่เป็น ไม่เข้าใจพฤติกรรมตามวัย พอเด็กทำในสิ่งที่ไม่ชอบ ก็นิยามว่าเด็กดื้อซน พ่อแม่ขาดความรู้ ขาดทักษะการดูแลเด็ก ไม่มีเวลาต้องทำงาน เรื่องเล่นเท่ากับเรื่องไร้สาระ เสียเวลาให้เรียนมากๆ ตั้งแต่อนุบาล เพราะอยากให้เก่งฉลาด ไม่มีพื้นที่เล่นใกล้บ้าน ระบบส่งต่อกระตุ้นพัฒนาการและให้คำปรึกษาไม่ต่อเนื่องบางพื้นที่ไม่มีเลย เน้นงานโครงสร้างไม่เน้นพัฒนาทุนมนุษย์
เลี้ยงเด็กหนึ่งคนใช้คนทั้งหมู่บ้าน ลานเล่น Network ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมในการสร้างความเข้าใจ ให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการเติบโตของเด็ก สร้างความสามารถในการให้ชุมชนแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ลานเล่น Network โปรแกรมที่ออกแบบมา ห้า ขั้นตอน จะทำให้เกิดพื้นที่บ่มเพาะความผูกพัน ลานเล่นที่เกิดโดยคนในชุมชน ผู้คนที่เห็นพลังแห่งการเล่น ผู้ใหญ่พร้อมสนับสนุนการเติบโตของเด็กในทุกมิติ ครอบครัวที่ใส่ใจ มีเวลาให้กับเด็ก เกิดกระบวนการการส่งต่อเด็กที่เผชิญปัญหาอย่างมีระบบ โรงเล่นขยายแนวคิดลานเล่น Network ห้า พื้นที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดลานเล่นที่ทำโดยชุมชน ห้า แห่ง มีเด็กมาเล่นประจำทุกวันมากกว่า ห้าสิบ คนต่อวัน ครอบครัวคนดูแลใกล้ชิดออกแบบเวลาเล่นกับลูกเลี้ยงลูกเชิงบวกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ครอบครัว มีการเยี่ยมบ้านเด็กเป็นรายบุคคล สี่ร้อยสี่สิบแปด คน ส่งต่อการดูแลเด็กที่เผชิญปัญหาไม่น้อยกว่า สิบ คน เกิดระบบนิเวศการดูแลเด็ก สี่ แห่ง
โปรแกรมลานเล่นดึงศักยภาพของทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจประเมินคนช่างตังของ วางแผนนัดหมายลงมือทำจนเกิดพื้นที่เล่น ห้า พื้นที่บนแผนที่ดังนี้ ลานเล่นเป็นมากกว่าพื้นที่เล่น เป็นการไปทำงาน ฟื้นฟูความงามด้านในของคนในชุมชนให้ลุกขึ้นมาดูแลเด็กๆไปด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น ชิงช้าอายุ สามสิบ ปี ถูกนำมาซ่อมแซมให้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง ผู้สูงอายุทำของเล่นเล่นกับลูกหลาน มีพื้นที่ออกกำลังกายให้คนทุกวัย มีการแยกขยะ ติดตั้งหลอดไฟส่องสว่างขยายเวลาเล่น และมีผู้อำนวยการเล่น Play Worker อาสาลุกขึ้นมาดูแลและจัดการพื้นที่ด้วยตัวเอง โปรแกรมค่อยๆเพิ่มการตระหนักรู้ถึงพลังแห่งการเล่น วิธีการบ่มเพาะความผูกพัน จนเกิดนิเวศการดูแลเด็ก ให้แต่ละที่ออกแบบผลลัพธ์ เพื่อทำกิจกรรมที่ตอบโจทย์ของตัวเอง
ในฐานะที่ตัวผมเองก็เติบโตมากับพื้นที่เล่นนะครับ ก็ มองเห็นความสำคัญในทั้งตัวลานเล่นเอง ตัวพื้นที่หรือว่าผู้คนรอบๆข้างที่จะมีส่วนในการบ่มเพาะเด็กคนหนึ่งให้มีความสุข มีความมั่นคง มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เติบโตมาเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพครับ
ลานเล่น Network สร้างความสามารถในการแก้ไขปัญหาของชุมชนด้วยตัวเอง
ไม่ว่าโรงเล่นจะไปทำกับโรงเรียน ปกครอง หรือแม้กระทั่งหมู่บ้านใดเนาะผมว่ามันเข้าถึงอ่ะมันเข้าถึงปัญหา แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหา
ในปีถัดไป โรงเล่นยังพร้อมขยายแนวคิดลานเล่น Network ไปสู่ชุมชนที่พร้อมจะลุกขึ้นมาดูแลเด็กๆ ซึ่งเป็นทุนมนุษย์ที่สำคัญ เมื่อเด็กได้เล่นเติบโตอย่างมั่นคง เท่ากับเรากำลังร่วมกันสร้างอนาคต สร้างพลเมือง สร้างสังคมที่ดี สนใจสนับสนุนโปรแกรมลานเล่น Network ติดต่อโรงเล่นพิพิธภัณฑ์เล่นได้